มวยปล้ำเป็นกีฬาผสมผสานการแสดงมีคิวมีบทโปรดใช้วุฒิภาวะในการรับชมด้วยครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่เชิงว่าเป็นข่าวหรือว่าไม่เชิงว่าเป็นการวิเคราะห์อะไรนะ แต่ว่าเป็นสกู๊ปละกันที่จะพูดถึงมวยปล้ำหญิงขอโฟกัสใน WWE เลยนะครับ ก็มีบทความหนึ่งครับเป็นของต่างประเทศนะฮะเขามองว่าหรือจะมีสัญญาณบ่งบอกไปถึงจุดจบของมวยปล้ำหญิงในสมาคมนี้ ซึ่งฟังดูน่าตกใจนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนื้อหาก็อาจจะไม่ได้hardcore อะไรขนาดนั้น เพียงแค่ว่าเป็นการตั้งข้อสังเกตครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างกันไปบ้าง เดี๋ยวลองไปรับชมได้ในคลิปนี้เลยครับ ยังจำภาพเหล่านี้กันได้อยู่ไหมครับ ซึ่งมันเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะฮะ และอย่างที่เราทราบกันดีว่าในปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ครับ ช่วงประมาณนี้นะฮะ WWE ได้วางโครงสร้างของมวยปล้ำหญิงเอาไว้ดีมากๆ แล้วก็ถือว่าให้ priority สำคัญเป็นอันดับแรกๆเลยนะ เห็นได้จากการสร้างเนื้อเรื่องแชมป์เส้นหลักที่เข้มข้นมากๆครับ การใช้นักมวยปล้ำที่มีชื่อเสียงอย่างรอนด้า ราวซี่นะฮะ ซึ่งเซ็นมาด้วยราคาค่าเหนื่อยสุดแพงครับจาก ยู เอฟ ซี แล้วก็ข้ามวงการมาสู่ในวงการมวยปล้ำเป็นครั้งแรก แถมยังมาเป็นฐานะซูเปอร์สตาร์สุดๆครับ ซึ่งแทบจะไม่ได้เห็นสาวคนนี้ในลักษณะนี้เลยนะฮะ หรือแม้แต่การบิวนักมวยปล้ำดีๆขึ้นมาตั้งแต่ใน เอ็น เอ็กซ์ ที ครับ อันนี้ก็ต้องอ้างไปในสมัยก่อนด้วยนะฮะ ตั้งแต่ยุคการก่อร่างสร้างตัวครับ เริ่มตั้งแต่กลุ่ม Four Horsewomen ของ Charlotte Flair Becky Lynch Sasha Banks และ Bayley นะ สี่คนนี้ก็ถือว่าเป็นแกนหลักของ เอ็น เอ็กซ์ ที ในยุคที่มีดิวิชั่นหญิงแข็งแรงมากๆ แล้วก็ผลักดันให้ทั้ง สี่ สาวนี้ขึ้นมาเป็นตัวท็อปของค่ายหลักในเวลาต่อมาด้วย ซึ่งยังไม่หมดแค่นี้นะฮะ ในแง่ของระบบแล้วเนี่ย WWE ได้สร้างอีเวนต์สำคัญไว้ก็คือศึก Revolution ครับ เป็นมวยปล้ำหญิงศึกใหญ่ครั้งแรกนะฮะ ที่มีแต่ผู้หญิงล้วนๆเลย ไหนจะมีการเพิ่มแมตช์หญิงทั้งใน Money in the Bank Royal Rumble Elimination Chamber มีการเพิ่มแชมป์แท็กทีมหญิง ซึ่งแมตช์ต่างๆพวกนี้นะฮะ เมื่อก่อนก็จะไม่มีเป็นของฝ่ายหญิงเลย แต่เพิ่งเพิ่มใส่เข้ามาเมื่อไม่กี่ปีนี้เองครับ แล้วก็กลายเป็นธรรมเนียมไปแล้วนะฮะ รวมถึงการผลักดันสปอตไลท์ของ Main Event แมตช์สามเศร้าในศึก WrestleMania ครั้งที่ สามสิบห้า ที่มีการชิงแชมป์แบบ Winner Take All นะ Becky Lynch Charlotte Flair และ Ronda Rousey สามสาวครับ ในคู่เอกของศึกใหญ่สำคัญของสมาคม WWE แต่หลังจากนั้นครับก็เรียกได้ว่าวูบลงไปเลยนะ เพราะว่าบรรดาดาวดังต่างๆเนี่ยพากันหันหลังให้กับสมาคมครับ แล้วก็มีเรื่องส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ Becky Lynch ท้องครับต้องกลับไปดูแลครอบครัว เช่นเดียวกับ Ronda Rousey นะ ส่วน Charlotte Flair ก็มีบาดเจ็บบ้างเล็กๆน้อยๆขาดหายไป ซึ่ง สาม คนนี้ก็คือตัวหลักที่ปล้ำคู่เอกในแมเนียนั่นแหละ จึงได้หมุนเวียนนักมวยปล้ำคนอื่นๆขึ้นมาครับ ไม่ว่าจะเป็น The Boss Sasha Banks นะฮะ เบลลี่ แล้วก็อาเจอาสึกะ รวมถึงสองสาวหน้าใหม่จาก เอ็น เอ็กซ์ ที ครับ เบียงก้าเบแลและเรียริปลีย์ด้วย ซึ่งถ้าติดตามมวยปล้ำหญิงในยุคนั้นนะฮะ ยุคที่ สาม สาวเนี่ยครอง WWE จะเห็นว่ามันมีความแตกต่างกันเยอะครับ ระหว่างนักมวยปล้ำทั้ง สาม คนกับนักมวยปล้ำสาวคนอื่นๆในสมาคม ซึ่งถูก book ให้เป็นรองอย่างชัดเจน แต่พอผ่านจุดนั้นมาได้นะ ทุกอย่างก็กลับมาสู่ความปกติอีกครั้งครับ นักมวยปล้ำคนอื่นๆก็มีโอกาสถือแชมป์กันบ้างแล้ว เอาละครับ แล้วก็มาเข้าเรื่องกันสักทีนะว่าทำไมดูเหมือน WWE จะทิ้งดิวิชั่นหญิงซะแล้ว มีบทวิเคราะห์จากต่างประเทศครับ ว่าโดยเรื่องที่หนึ่งนะฮะ คือนักมวยปล้ำเก่าๆหลายคนยังไม่ได้ถูกใช้งานเต็มที่ ยกตัวอย่างครับ อย่างเช่นอาสึกะนะฮะ พูดถึงในปัจจุบันนะครับ อาสึกะเนี่ยหายหน้าหายตาไปเลย ทั้งๆที่มีข่าวออกมาว่าจริงๆแล้วอาเจ้เนี่ยไม่ได้บาดเจ็บแล้วนะ ก่อนหน้านั้นโอเคว่าใช่อาจจะบาดเจ็บอยู่ แต่มันก็ผ่านระยะเวลามานานมากแล้วครับ ที่อาสึกะไม่ได้มีบทบาทใดๆ ในช่วง peak ๆที่สมาคมผลักดันดิวิชั่นหญิงขึ้นมาให้เป็น top ของวงการนะฮะ อาสึกะก็มีส่วนร่วมอยู่ด้วยครับ โดยเธอก็เป็นแชมป์ Raw และ smackdown เป็นผู้ชนะในศึก Royal Rumble ครับ แล้วก็เป็นผู้ชนะคว้ากระเป๋า Money in the Bank ได้ด้วย ทั้งหมดทั้งมวลก็บอกได้เลยครับว่าอาสึกะเป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นมากๆในยุคนั้น ซึ่งจะว่าไป WWE ก็ไม่ได้มี airtime ให้กับดิวิชั่นหญิงเท่าเมื่อก่อนแล้วนะในช่วงที่ peak ๆ อาจจะยังไม่ชัดเจนครับ มีอีกตัวอย่างหนึ่งนะก็คือ Alexa Bliss ครับ นักมวยปล้ำสาวคนนี้มีข่าวหลังฉากเขาไม่พอใจทีมเขียนบทและ Vince McMahon อย่างชัดเจนเลยนะในศึก WrestleMania ครับ เพราะว่าเธอไม่มีบทบาทใดๆเลยทั้งๆที่กลับมาแล้วด้วย ในศึก Elimination Chamber ที่ซาอุครับเธอเกือบจะชนะแต่ว่าต้องไปพลาดในตอนสุดท้ายครับ แล้วก็เสียโอกาสให้กับเบียนกาเบลแลซึ่งเบียนกาก็ไปชนะใน WrestleMania ได้อีกเป็นแชมป์ต่อจากเบกกี้ลินช์ส่วนทางอเล็กซ่าบลิสครับมีข่าวว่าเธอเนี่ยกำลังจะได้รับบทบาทใหม่นะหลังจากที่เมื่อก่อนอยู่กับเบรไวแอตในเวอร์ชั่นจอมมารสาว แล้วก็ไม่ได้มีแมตช์ปล้ำจริงๆจังๆเลยครับส่วนมากก็จะใช้พลังจิตต่อสู้อะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งดูจะเป็น surreal มากๆแฟนๆก็เริ่มบ่นกันนะ อยากจะเห็นอเล็กซ่ากลับมาปล้ำจริงจังแล้ว เช่นเดียวกันกับเชน่าบาสเลอร์ครับ หลายคนมองว่าบทบาทของเธอใน เอ็น เอ็กซ์ ที กับค่ายหลักเนี่ย โอ้โห สลับกันคนละขั้วเลยนะฮะ จากการที่เป็นนักมวยปล้ำสุดแกร่งครับ พอขึ้นมาสู่ WWE แล้วเป็นแชมป์ tag team โอเคครับ แต่หลังๆเนี่ยไม่ไหวเลยนะฮะ แทบจะเป็น jobber ไปแล้วด้วยซ้ำซึ่งมันต่างกันมากๆเลยในสมัยก่อนอาจจะเนื่องด้วยว่าหลายอย่างไม่ลงตัวครับกับค่ายหลักก็เลยต้องปรับเปลี่ยนบทบาทกันไปตามสถานการณ์นะฮะ ส่วนในช่วงปีที่แล้วนะฮะเราก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครับซึ่งสืบเนื่องมาจากอย่างที่บอกไปเบกกี้ลินช์และรอนด้าลาวซี่ไปพักผ่อนครับชาร์ลอตก็หายหน้าหายตาไปบ้างตัวละครใหม่ๆเริ่มบิวขึ้นมาครับก็คงต้องพูดถึงเบนกาเบลแลนะฮะและเรียริปลีย์สองสาวที่สมาคมตั้งใจจะปั้นขึ้นมาเพื่อทดแทนในช่วงรอยต่อที่ว่าซึ่งก็มีดีกรีไม่ธรรมดานะและโดดเด่นมากๆในศึก Royal Rumble ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รวมถึงการให้นักมวยปล้ำอย่างนิกกี้ เอ เอส เอช นะฮะได้ถือแชมป์หญิงด้วย นับว่าเป็นความแปลกใหม่มากๆเลยกับการให้นักมวยปล้ำในระดับนี้นะขึ้นมาเป็นแชมป์โลก แต่ก็โอเคว่าเป็นการชนะในกระเป๋า Money in the Bank ก่อนแล้วก็ไป Cash In เอา แต่สุดท้ายด้วยบทบาทของเธอครับทั้งกิมมิคทั้ง character และ charisma ต่างๆนะฮะไม่ส่งครับก็เลยถือแชมป์อยู่ไม่นานเท่านั้นนะฮะแล้วก็กลับไปเป็นนักมวยปล้ำในระดับเดิม แต่ที่โดนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะก็คือใน SummerSlam ครับหลังจากเบนก้าเนี่ยได้แชมป์หญิงมาแล้วครับก็มาแพ้กับเบกกี้ลินช์แบบง่ายๆนะฮะภายในเวลาไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำและเป็นการ return ของเบกกี้มีช่วงหนึ่งครับไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือการแลกแชมป์ของฝั่งหญิงนะฮะอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องแปลกครับหลังจากการ draft ตัวนะฮะเบกกี้ต้องย้ายมาที่ศึก Raw ส่วนชาร์ลอตไปศึก smackdown ครับซึ่งถือแชมป์สลับกันอยู่โดย WWE ก็ไม่ได้สร้างเนื้อเรื่องใดๆให้นะครับเพียงแต่มีการแลกเข็มขัดกันดื้อๆเลยซึ่งก็มองได้ว่าถ้าช่วง peak ๆของมวยปล้ำหญิงนะฮะไม่น่าจะแลกกันง่ายๆแบบนี้แต่คงจะสร้างเนื้อเรื่องอะไรกันสักอย่างก่อนเพราะแบบนี้ดูเหมือนกับไม่ค่อยใส่ใจครับแล้วก็แลกกันโดยไม่มีบทใดๆทั้งสิ้นดูเหมือนว่าการนำตัวเบกกี้ลินช์กลับมาที่ WWE น่าจะมีกระแสอะไรบางอย่างในดิวิชั่นหญิงอีกครั้งหนึ่งและก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับเมื่อได้เบกกี้มาแล้วรอนด้า ลาวซี่ก็ตามกลับมาแต่การกลับมาของราวดี้ในครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมซะแล้วนะในศึก Royal Rumble ปี สองพันยี่สิบสอง ครับรอนด้า ราวซี่เป็นผู้ชนะก็จริงแต่มี feedback ด้านลบมามากพอสมควรนะบอกว่าราวดี้กลับมาแล้วมาครองดิวิชั่นอีกแล้วมาถึงก็ชนะเลยแบบนี้ไม่ต้องลุ้นอะไรส่วนความเดือดของแชมป์หญิงฝั่ง Raw ก็ fade ไปดื้อๆเหมือนกันนะเช่นในศึก Day One ครับเบกกี้ลินช์ต้องป้องกันแชมป์หญิงกับลิฟมอร์แกนครับใน Royal Rumble ป้องกันกับดูดอปนะซึ่งเป็นการก้าวกระโดดขึ้นมาจากแถวๆ jobber เลยนะฮะแล้วก็ไม่ work ด้วยซ้ำส่วนใน Elimination Chamber ครับเธอก็ต้องไปเจอกับลิต้าซึ่งดูจาก match card ก็เป็นแค่การขายชื่อของตำนานเท่านั้นนะฮะไม่น่าจะมีผลต่อเนื่องไปถึงเนื้อเรื่องส่วนฝั่งชาร์ลอตแฟร์ครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ยังไม่ได้ปล้ำในศึกใหญ่เลยสักครั้งนะฮะและที่น่าแปลกใจก็คือจากการคาดเดาเนี่ยรอนด้า ลาวซี่น่าจะใช้สิทธิ์ท้าชิงแชมป์กับเบกกี้แต่เธอเลือกชิงกับชาร์ลอตครับทำให้ชาร์ลอตก็รอเจอรอนด้าไปเลยในศึก WrestleMania ครั้งที่ สามสิบแปด ตลอดช่วงระยะเวลา Road to WrestleMania ครับ segment ของรอนด้า ลาวซี่กับ The Queen ชาร์ลอตแฟร์ก็ไม่ค่อยเดือดสักเท่าไหร่นะเพราะว่าสมาคมเนี่ยเบนความสนใจไปอยู่ที่คู่ใหญ่ฝ่ายชายครับที่เป็น Winner Take All ของ Brock Lesnar กับ Roman Reigns และเมื่อ WrestleMania ครั้งที่ สามสิบแปด มาถึงก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะโดยเฉพาะแมตช์ของลาวดี้กับชาร์ลอตครับที่ทำให้แฟนๆผิดหวังในแง่ของการกำหนดคิวแพ้ชนะหรือตัวแมตช์ที่ออกมาไม่ค่อยจะสนุกสะใจสักเท่าไหร่หากเทียบกับฝั่งของเบกกี้กับเบียนก้านะฮะคู่นั้นได้รับคำชมมากมายเลยทีเดียวโอเคว่าเซอร์ไพรส์ครับรอนด้า ราวซี่แพ้นะฮะแต่เธอยังมีโอกาสแก้ตัวครับในอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้นะฮะศึก WrestleMania Backlash ครับเป็นการแก้แค้นใน I Quit Match นะฮะเธอมีโอกาสชิงแชมป์กับชาร์ลอตแฟร์อีกรอบหนึ่งนี่เพิ่งเป็นข้อสังเกตแรกเท่านั้นนะฮะส่วนข้อสองเนี่ยเป็นจุดที่จะบอกว่าทำไมดิวิชั่นหญิงถึง fade ลงในปัจจุบันซึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือการปล่อยตัวนักมวยปล้ำสาวออกไปเยอะมากๆจากสมาคมครับไม่ว่าจะเป็นในค่ายหลักหรือ เอ็น เอ็กซ์ ที โดยเฉพาะพวกคนที่มีอนาคตดีๆรออยู่นะ อย่างเช่น Ruby Riott Ember Moon Mia Yim B-Fab และ Toni Storm ครับ นี่คือรายชื่อที่ดูเหมือนจะโดดเด่นมาระดับหนึ่งแล้วนะใน WWE แต่ว่าถูกปล่อยตัวไปหมดแล้ว โดย Toni Storm ครับ เป็นชื่อที่น่าสนใจที่สุดเพราะว่าคือผู้ชนะใน Mae Young Classic นะฮะ แล้วก็ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากในฐานะที่เป็นนักมวยปล้ำหน้าใหม่อายุน้อยแล้วก็ผลงานโดดเด่น แต่ก็กลับกันกับมุมมองของ WWE ไม่ให้โอกาสที่ดีๆกับเธอครับ จนในที่สุดสตอมก็ขอออกจากสมาคมนะฮะ แล้วก็ได้รับการปล่อยตัวไปในที่สุด เท่าที่ทำความเข้าใจจากบทวิเคราะห์นี้นะฮะ แล้วก็ประมวลผลเบื้องต้นเนี่ยพอสรุปได้ว่าบางส่วนก็จริงอยู่ครับ แต่บางส่วนก็คงจะพูดไม่ได้เต็มปากว่า WWE ทิ้งมวยปล้ำหญิงไปแล้ว แค่ว่าความสำคัญลดลงไปอย่างชัดเจน ซึ่งถ้าเทียบกับช่วงพีคๆที่ผมพูดไปตอนต้น ตอนนั้นอะไรๆก็มวยปล้ำหญิงมาก่อนนะฮะ ย้อนกลับไปในช่วงที่มีอีเวนต์ต่างๆ ที่เคยใส่นักมวยปล้ำหญิงเป็นคู่เอก มีศึกใหญ่หญิงล้วน ก็จัดขึ้นแค่ปีเดียวเท่านั้นครับ ก็ไม่รู้ว่าหลังฉากเนี่ยไม่ทำเงินหรืออย่างไรนะฮะ แต่โดยพื้นฐานแล้วก็เข้าใจได้ว่ามวยปล้ำหญิงเนี่ยไม่ได้รับความนิยมเท่าฝ่ายชายอยู่แล้ว ในเรื่องของการตลาดการทำธุรกิจนะฮะ แม้สมาคมจะผลักดันแต่มันก็เป็นกระแสตอบรับของกลุ่มคนดูด้วยเป็นหลักเลยที่จะบ่งชี้ถึงจุดนี้ได้ พอปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ครับ หลายอย่างที่เป็นดิวิชั่นหญิงก็เริ่มหายไป แต่บางอย่างก็คงอยู่นะ เช่น Royal Rumble หญิง หรือว่า Money in the Bank หญิงก็มีต่อๆไปในทุกปี อีกเหตุผลหนึ่งครับที่เขาเขียนมาด้วยนะฮะ ผมจะยกมาจากคำพูดภาษาอังกฤษเลยคือ not enough pressure from aew หรือแปลว่าไม่ได้มีความกดดันมากพอจากมวยปล้ำหญิงฝั่ง aew ที่จะต้องทำการตลาดแข่งอะไรประมาณนี้นะฮะ คำนี้ก็ครอบคลุมชัดเจนอยู่แล้วครับ ถ้ามองไปที่ดิวิชั่นหญิงของ aew ซึ่งเป็นค่ายที่มาแรงมากๆในยุคนี้ แต่ว่ามวยปล้ำหญิงของพวกเขาก็ไม่ได้โดดเด่นหรือแข็งแกร่งมากครับ คือไม่ใช่แปลว่าไม่มีนักมวยปล้ำหญิงดีๆอยู่ที่ค่ายนั้นนะ คือมีครับ เพียงแต่ว่าเป็นจำนวนน้อย แล้วก็ยังไม่ได้มีการโฟกัสมากมาย หรือเวลาที่จำเป็นต้องใช้นักมวยปล้ำหญิงมากๆนะ aew ก็มักจะไปเอาตัวสาวๆมาจากวงการอินดี้หลายๆคนครับมาเข้าร่วมด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองครับที่ทาง WWE ไม่ได้รับความกดดันตรงนี้นะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับสำหรับมวยปล้ำหญิงใน WWE ความพีคเนี่ยคงจะไม่เท่าเมื่อ สามสี่ ปีก่อนแล้วล่ะ เพราะว่าหมดกระแสไปแล้ว อยู่ที่ว่าสมาคมเนี่ยจะรักษามาตรฐานเอาไว้ได้ในระดับไหนนะฮะ แล้วก็ balance ให้แฟนๆมวยปล้ำหญิงไม่ได้รู้สึกว่ามีน้อยเกินไปหรือมากเกินไปตรงนี้สำคัญครับ จบไปแล้วนะสกู๊ปพิเศษวิเคราะห์มวยปล้ำหญิงของ WWE ในปัจจุบันเทียบกับเมื่อ สามสี่ ปีก่อนครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงไว้เจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ